สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอาของเต็มคันรถอีกแล้วครับวันนี้ เสื้อผ้ากีตาร์ วันนี้นะครับ ก็ มาพักอยู่กับตูมตาม คืนที่สองแล้วเนาะ แล้วก็คืนนี้นะครับ สัญญาเช่าบ้านตรงนี้ก็หมดแล้วนะฮะ ของที่เต็มคันรถก็เป็นของตูมตามนะครับ ตูมตามจะย้ายไปอยู่อีกหลังนึงนะครับ วันนี้ให้แอดปนาเป็นคนช่วยขนเนาะ ช่วยขนนะครับ ไปบ้านหลังใหม่ นี่คือบ้านหลังเก่าคล้ายกับบ้านน็อกดาวน์ นี่ฮะ เก็บไปหมดยังของ
เนี่ยกำลังเก็บ
โอเคไป ขนเลย
จอดครับ
ถอดเลยของพี่ก็น่าจะถอดได้แล้วมั้ง
หืม
ถอดเลยถอดเลยถอดเลยเก็บแล้ว
ถอดไหม
ยังไม่ได้เก็บ
มากๆเลยนะคะ แล้วก็บางครั้งอ่ะคุณอาจจะอธิษฐานขอพรนะคะ
ย้ายออกแล้วเนาะหลังนี้
ก็เป็นไปได้นะคะ
แล้วออกวันนี้
ย้ายออกวันนี้
สถานการณ์ของการห่างกันอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะมันจำเป็นต้องเกิดขึ้นนะคะ
เก็บข้าวเก็บของนะฮะ เตรียมย้ายนะครับ
มองว่ามันเป็นกรณีของคุณนะคะที่ไม่สม
ฮะมันมีกล่องสองกล่องที่นอน
เจอกันในช่วงจังหวะเวลาที่มันไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะรักกันมากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่สามารถลงเอยกันได้นะคะมันจึงกลายเป็นรัก
ระหว่างนี้ก็ดูดวงไปด้วยนะฟังดวงไปด้วยนะครับ
อายุน้อยกว่า
เพราะว่ากำลังตามหาความรักอยู่นะฮะ
ก็มีนิสัยเด็กๆจริงๆนะคะ
ของเขาขนไปบางส่วนละบนรถแล้วนะฮะ
ไพ่ก็บอกว่าให้คุณอะรักตัวเองให้มากๆ
ผมก็จะเก็บของของผมด้วยนะครับ
ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะสำหรับกรณีที่เป็นไปได้เนาะก็กรณีของการที่คุณทั้งสอง
ตอนนี้ วันนี้ก็น่าจะได้กลับบ้านครับผม
นะคะก็จะได้กลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
นะ น่าจะเสร็จธุระทั้งนี้ละ ถ้ามีงานมีการค่อยมาเจอกัน เมื่อวานนี้ก็ เสี่ยออสหยุดงานนะครับ ก็ได้พาไปเที่ยว บ้านที่โซ่พิสัยเนาะครับเราไปเมื่อวาน
สมดุลจิตใจ
นะทำคอนเทนต์กันที่นั่นนะครับ วันนี้ก็ เริ่มงานนะ ตูมตามก็น่าจะเริ่มงานวันนี้
ให้เข้มแข็ง
แล้ววันนี้ตูมตามเข้าเข้างานกี่โมงอะ
เข้ามากระทบนะ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
มันอาจจะไม่ใช่ความจริงที่เป็นก็ได้นะคะในช่วงจังหวะเวลาที่
กำลังเก็บข้าวเก็บของครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านตูมตามนะฮะ จะมีต้นขาต้นอะไรปลูกเต็มเป็นบ้านสวนนะฮะ
เปิดดูหรือยัง
เก็บข้าวเก็บของย้าย
พี่เปิดดูหรือยัง
ฮะ
เปิดดูหรือยัง
ยัง ชื่ออะไร ไม่ได้เปิดดูเลย
ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ก็ ที่นี่อยู่มากี่เดือนแล้วตูมตาม อันนี้อยู่มาเดือนหนึ่งใช่ไหม ครบเดือนน่าจะย้ายออก
ดูหนึ่งเดือนแล้ว อืม
ย้ายไปที่ใหม่นะเนี่ยแฟบเอาได้เลยแฟบไปได้ได้ได้นะ เออ อย่าลืมแฟบ แล้วในกระดานมันของใคร
ของเจ้าของบ้าน พี่มานามีถุงถุงถุงแบบนี้ไหมถุงพลาสติกไหม
ไม่มี
เขาจะใส่ผ้าเปียกใส่เสื้อผ้าเปียก
ไม่มี ไม่มีในรถไม่มี ดูสิเออเดี๋ยวนี่ไงถุงนี่
เสื้อผ้ามันเปียกไงซักอยู่ตอนนั้น
อ๋อ
ซักมือ
นั่นแหละ นี่ฮะของของตูมตามฮะ อ่ะเตรียมย้ายวันนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังใหม่ของตูมตามเป็นยังไงกันบ้างเนาะเอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ มาพักอยู่กับตูมตามสองคืนฮะ นี่คืนที่สองกำลังจะย้ายนะครับขอบคุณกำลังใจครับ ขอลงคลิปกันเด้อ